ดูทะเบียนรถคันนี้ไว้ให้ดีนะครับ
ทะเบียนรถ
นี่
พอติดทะเบียนรถเสร็จจะวอบอก
ชึบ ต่อไปรถทุกคันนะครับรถทะเบียนแบบนี้มันจะต้องมีป้าย การเสียภาษีอ่ะ
เลือกเองไม่รู้ครับ
อันนี้คือป้ายการเสียภาษี อันนี้เลขอะไรเลข4
ใครมันกล้าจับนะครับ
เลข 4 แต่ปีนี้มันปี66แล้วนะครับ8
เสื้อเนี่ยผู้กองสามดาว
กันยายน 2564
ใครกล้าไหมครับ
ขาดมาแล้ว2 ปีนะครับขาดมาแล้ว2 ปี
ปีแล้วอ่ะ
ไม่ต้องถามนะว่ารถใครเดี๋ยวผมซูมให้ดู อันนี้คงไม่ใช่เสื้อชาวบ้านนะครับเนี่ยเสื้อที่เห็นนี่ไม่ใช่เสื้อชาวบ้านนะ
ปีครับกี่ปีแล้ว2 ปี
นี่เสื้อที่เห็นข้างในรถนี่ไม่ใช่เสื้อชาวบ้านนะ
นี่2 ปีนะ ไม่มีเลยเนี่ยมีที่ไหนอ่ะ
ดูข้างใน
เนี่ยไม่มีสักคัน
ดูข้างใน นี่ ยุทธศิลป์วรรณศิลป์
เนี่ยไม่มีเลยครับเนี่ย
3 ดาวเต็มบ่านี่ 3 ดาวเต็มบ่า
มีเนี่ยเสื้อ
ยุทธศิลป์วรรณศิลป์
ดาวเนี่ยชัดๆเลยเนี่ยเห็นไหม
เต็มๆก็คือ ร้อยตำรวจเอกยุทธศิลป์วรรณศิลป์
นี่เจ้าที่ดีนี่คนหนึ่งมองไม่เห็น
นี่ น่าจะเป็นคนนี้แหละน่าจะเป็นคนนี้แหละนะครับ นี่ยืนห่างจากรถคันนี้ไม่ถึง10 เมตร
หน้าติดจาใส่แว่น
นะครับ แต่รถคันนี้เป็นของตำรวจ ภาษีปี64เนี่ย ภาษีปี64แต่มายืนจับประชาชน